มองเหี้ยอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย ไม่เอาแล้วพอแล้ว ไม่เอาแล้วพอแล้ว รูดแล้วไม่เอาแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมองเหี้ยไม่เห็นเลยว่ากูไปสัก Hello everybody มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยตากูชิบหาย หวานเจี๊ยบ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีชาวหวานเจี๊ยบ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่เอาแล้ว ดอยแล้ว ไอ้เหี้ยมองเลยไม่เห็นเลยสัตว์เอ้ย แป๊บนึงนะ ตั้งค่า เพจนี้ เพจนี้ วันนี้จะถามอะไรเยอะว่ามองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย อะไรวะ ใช่ปะเนี่ย ออกไงวะ refresh โอเค แม่งหลุด สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ มาเร็วมากเลยนะ ฟึบ ไหลมานี่อย่างไว แป๊บหนึ่ง จริงๆแม่งไม่อยากไลฟ์วันนี้ไม่มีแว่นนะนะครับ นักเรียนบอก อาจารย์ช่วยดูหน่อย สวัสดีครับ ทุกคน แว่นแม่งหายไปไหนไม่รู้ เอาจริงๆงงเลย เมื่อคืนยังนั่งเล่นอยู่เลยนะครับ แว่นแม่งหาย ชิบหาย อะไรวะ รอเพื่อนๆหนึ่งนะ แป๊บเดียวร้อยเหรียญนะ เนี่ย ข้อดีของการที่ทองมันมูลค่าเพิ่มคืออะไรรู้ป่ะ แป๊บเดียวราคาแม่งแบบ สี่พัน กว่าเหรียญใช่ป่ะ เราไม่ต้องอัดหลอตหนักเหมือนเดิมแล้วไง เมื่อก่อนอยากได้คืนนึง อ่ะ สามพัน สี่พัน อยากได้ สามพัน เหรียญ สี่พัน เหรียญต้องอัดหลอตหนักๆ เนี่ยเหรอ ไม่ต้องถึงหลอตด้วยซ้ำนะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ย คืนเดียวนี่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับ ศูนย์จุดห้า คืนเดียวก็เป็นร้อยเหรียญก็เท่าไหร่มัน ห้าพัน แล้ว นะครับ ห้าพัน เหรียญ หกพัน เหรียญ แป๊บเดียวอะนะ ข้อดีคือมันเราไม่ต้องอัดหลอตนะครับ คือพอมูลค่ามันเยอะเนี่ย หลอตเราลดลงได้นะครับ เราใช้ระยะวิ่งไกลๆแทน แว่นกูไปไหนวะเนี่ยเหี้ยแม่ง หาแว่นไม่เจอแม่งโคตรอารมณ์เสียเลยนะครับ มองหาอะไรไม่เห็นจะขับรถไปกินข้าวมองไม่เห็น นะครับ ดีมีพี่ไลน์แมนมาส่งนะครับ อืม คืนนี้ก็ถามว่านี่ไหมอันตรายไหมก็อันตรายนิดนึง มันไม่อันตรายนิดนึงหรอก คือบางคนไม่ได้ระวังตัวนะครับ อืม ต้องบอกว่าหลายๆคนไม่ระวังตัว ไม่ระวังตัวคืออะไรนะครับ คือ อย่างที่บอกว่ามัน NASDAQ มันตั้งแต่กลางวันแล้วอะเนี่ยนะครับ NASDAQ มันรูดตั้งแต่กลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอเราไม่ระวังตัวมันก็รูดยาวนะ ปัญหาคือ นี่เลยนะครับ เมื่อกลางวันเนี่ยนะครับ NASDAQ ยู เอส ร้อยเนี่ย มันกดมาเนี่ยถึงแนวรับแล้ว นะครับ กดมาถึงแนวรับประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย อะนะ นะ ผมมองใกล้นะ เพราะว่าผมมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย ประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ กดลงมาเนี่ยถึงแนวรับแป๊บเดียวนะครับ ก็เลยมันถึงแนวรับสำคัญนะครับ แนวรับอันตรายที่ถ้าหลุดเนี่ยมันจะวูบไปอีกได้เยอะพอสมควร เอาว่าแถว สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย เนี่ย ตรงนี้ถ้าวูบปุ๊บนะ มันก็จะแบบ ลงไปได้อีกเยอะ ซึ่ง อันนี้เป็นกราฟ week กราฟ week เนี่ยมันจบ week ที่วันนี้นะครับ ถ้าราคามันอยู่แถวนี้ นะฮะ อาทิตย์หน้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตัดนะ เอ็ม เอ ซี ดี week เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตัด เอ่อ signal line ลงนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าเนี่ยนะครับ คือ ถ้าใครโฮบิตคอยนะครับ โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตอนนี้เราก็ต้องมาเริ่มกังวลแล้วนะครับ ที่บอกมาหลายอาทิตย์บางคนถามว่าไหน เก้าหมื่นสามพัน ไหน เก้าหมื่นสามพัน นะครับ คือเวลามันลงอ่ะ มันลงอย่างเงี้ยแหละ มันลงเร็วนะครับ คือวันเดียวก็ถึงแล้วอ่ะ เนี่ย อยู่เมื่อ สองสาม วันก่อนต้นอาทิตย์นี่อยู่แสนหกพันเลย แป๊บเดียวก็ลงมาเก้า เก้าหมื่นสี่ เก้าหมื่นในนี่แล้ว ถูกป่ะ นะครับ สิ่งที่อันตรายคือตรงนี้วีคเนี่ยมันลงถึงแนวรับนะครับ แนวรับปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊ก นะครับ แนวรับก็คือตรงเนี้ย แนวรับสุดท้าย ปึ๊ก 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 นะครับ คือตอนนี้ถือว่าอันตรายไหม ก็ต้องบอกว่าอันตรายนะครับ ก็อันตรายพอสมควรนะครับ นะ ก็คือลงมาถึงแนวรับ แนวรับ แนวรับ พึ่งนะครับ แนวรับเนี้ยไม่เคยหลุดนะครับ ตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อะนะครับ ไม่เคยหลุดนะครับ ซึ่งถ้ามันหลุดลงไปก็คือมันเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่น่ากังวลก็คือ เราจะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันใกล้ๆจะ มันประชิดถึงแนวสำคัญแล้วที่บอกว่าปกติเนี่ย มันประชิดแนวเนี้ย แล้วมันงัดกลับทุกรอบ งัดกลับทุกรอบ งัดกลับทุกรอบนะครับ ปัญหาคือรอบเนี้ยนะครับ มันจะงัดกลับไหม <laughs> เพราะว่าเราจะเห็นว่ารอบก่อนๆเนี่ยนะครับ มันก็สร้างภูเขาได้สูงพอสมควรนะ แต่รอบนี้นะครับ ปัญหาคือภูเขามันเริ่มไม่สูงเท่าไหร่แล้วนะ นะครับ นั่น นั่นคือปัญหา <laughs> นะ ภูเขามันเริ่มไม่สูงเนี่ย ก็เหมือนราคาไปได้ไม่ไกลแล้วก็ลงมานะ แล้วก็สิ่งที่เหี้ยสุดก็คือ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวหาว่าข่มขู่อีกนะครับ สิ่งที่แย่สุดก็คือ Monthly Chart นะครับ Monthly Chart Monthly Chart เนี่ย สิ่งที่แย่สุดคือ เอ็ม เอ ซี ดี มันแม่งตัดลงอะทีนะครับ คือครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับ ที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดสัญญาณขึ้นเนี่ยนะครับ ราคามันอยู่แถวประมาณ อ่า อยู่แถวประมาณเนี้ย แท่งเนี้ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ อันเนี้ยมันเพิ่งตัดลง แต่ว่า มันลี่มันยังไม่จบนะครับ วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่เองวะ วันที่ วันที่สิบสี่ วันที่เท่าไหร่วะ สิบสี่ นะครับ วันที่สิบสี่ก็คือเหลือเวลาประมาณ สิบห้า วันใช่ไหม สิบห้า วันนะครับ ก็อีก สิบห้า วันถึงจะหมดเดือนนี้ ก็ถ้ามันต้องดึงราคากลับไปสูงประมาณ ผมว่าแสนบวกลบอะ เอ็ม เอ ซี ดี ปิดเดือนนี้ถึงจะไม่ตัด Signal Line ลงนะครับ นะ แต่ถ้าปิดแถวนี้นะครับ นะ สิ้นเดือนนี้ปิดแถวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัด Signal Line ลงครั้งแรกนะครับ แต่ถามว่าตัดลงแล้วมันจะลงแรงเลยไหมนะครับ มันก็คือมันอาจจะยังไม่ลงแรงเลย มันอาจจะดีดกลับเด้งกลับให้สัก แต่อยู่ตรงเนี้ยนานๆไม่ได้นะครับ ก็เหมือนครั้งก่อนเนี่ยที่ตัดลงเนี่ย อยู่แถวเนี้ยได้เดือนสองเดือนนะครับ ได้เดือนสองเดือนนะ นะครับ ได้เดือนสองเดือนแล้วก็ปรับลงเข้าให้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากังวลก็คือตอนนี้กำลังส่งเนี่ย แรงส่งเนี่ย เวลาส่งขาลงเนี่ยนะครับ มันส่งจะส่งทีละ time frame นะครับ สี่ชั่วโมงไป day สี่ชั่วโมงไป day นะครับ อืม ทองคำของเรา ก็ตามที่โพสต์ครับหมอก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ เราต้องโฟกัส คือมันเป็นคลื่น B อยู่แล้วเราเด้งขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายทองคำให้ ก็คืออันเนี้ยเราต้องบอกก่อนว่าเวลามันลงเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรจะเปลี่ยนแนวโน้มนะ เวลาจะทุกทุกอย่างบนโลกเนี้ยนะครับ ไม่ว่าหุ้นหรืออะไรก็ตาม การที่มันขึ้นมาหนักหรืออะไรเนี่ยนะครับ Day เป็นขึ้น week เป็นขึ้น month เป็นขึ้น มันจะค่อยๆ เวลาเปลี่ยน time frame ลง เวลาเป็นขาลงมันจะค่อยๆกระทบไปทีละ time frame นะครับ Day เป็นลง week เป็นลง month เป็นลง มันจะส่งกำลังไปทีละ time frame นะครับ อันเนี้ยมันส่งกำลังเนี่ย คือตอนนี้กำลังงัดกันละ Day กับ week เนี่ยกำลังงัดกันละไอ้ week กับ month เนี่ยกำลังงัดกันละ week เนี่ยถ้าหลุดประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ที่บอกเนี่ยนะครับนะมันอาจจะบวกลบประมาณสักสามสองสามพันเหรียญนะเก้าหมื่นสามพันตั้งแต่แปดหมื่นแปดพันถึงประมาณเก้าหมื่นสามพันเลยแถวเนี้ยนะครับ ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย ก็คือ week เนี่ยจะส่งกำลังให้มันเป็นขาลง พอเห็นภาพปะ สวัสดีครับพี่จูนะครับพี่จูนะครับ week จะส่งกำลังให้มันเป็นเป็นขาลงนะครับ จริงๆเนี่ยขาลงมันก็เริ่มกำลังมันก็เริ่มส่งเป็นขาลงแล้วแหละ ถ้านับจุดตรงเนี้ยนะครับ อืมเราจะเห็นว่ามันเริ่มส่งเป็นขาลงแล้ว นะแต่ว่า มันยังเขาเรียกอะไรมันเพิ่งมาแท่งแรกนะครับ กว่าจะหลุดเนี่ยนะครับมันอาจจะดีดกลับก่อน เพราะว่าภาพ week เนี่ยมันเขาเรียกอะไรภาพ week มันลงมา จากระยะอย่างเงี้ยมันไกลมันอาจจะดีดกลับก่อนทีนึงนะครับ จะดีดกลับเนี่ย ถ้าไม่ไกล เช่น บวกลบแสนอ่ะอาจจะดีดกลับขึ้นไปนะ อาจจะดีดกลับขึ้นไปบวกลบแสนแสนห้าพันแสนแปดพันอะไรก็ตาม ถ้าไม่ได้ไกลไม่ได้ทำ new high มากนะสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะไม่รอดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เปิด long ไว้สูงๆอะไรอะนะครับมันหรือว่าเล่นฝั่ง long มาตลอดอย่างเดียวอะนะครับ บางทีเราก็ต้องมองสองทิศทางแล้วตอนนี้นะครับ ก็คือตรงนี้มันถึงจุดที่ มีสิทธิ์ที่จะหลุดไหมมันมีสิทธิ์นะ เพราะตรงนี้ก็คือแนวรับที่ไม่เคยหลุดมาเลยตั้งแต่สองปีนะครับสองปีตั้งแต่เป็นขาขึ้นมานะครับ แล้วอย่างที่เราเคยบอกกันว่าคือตรงนี้มันคือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตรงนี้ทั้งก้อนเนี่ยคือคือถ้าตีมันขึ้นหนึ่งลงขึ้นสองเนี่ย ขึ้นสามเนี่ยนะครับ มันยาว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดีอ่ะ เห็นปะ พอเห็นภาพปะคลื่นสามปกติเนี่ยโดยปกติยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของขึ้นขึ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เราใช้ Fibonacci projection เอานะครับ ก็คือยาวประมาณนี้นะครับ เพิ่งสอนนักเรียนไปนะครับ เพิ่งจบเพิ่งสอนจบไป นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็เริ่มพักตัว เริ่มเกิด divergence ในราคาหรืออะไรก็ตามนะครับ ถามว่าน่ากลัวไหม ก็ต้องบอกว่าน่ากลัว เพราะว่าถ้านี่เป็นคลื่นสามจริงคลื่นสี่ลงได้ถึงไหนนะครับ ก็คลื่นสี่ส่วนมากลงได้ประมาณนี้นะครับ เขาไม่มีกฎตายตัว แต่คลื่นสี่เนี่ย ลงได้ ห้าม แต่ว่าหลุด เก้าหมื่นสามพัน ไปวันไหนก็ตามนะ แต่ว่าหลุดไปนะครับ รอบแรกอาจจะปิ่มหลุด แล้วก็ดีดกลับ วันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ส่วนมากเนี่ย เดี๋ยววันนี้ สามทุ่มเนี่ย ผมว่าอาจจะมีเทลงมาให้หลุดแบบปิ่มๆลงไปก่อนอย่างนี้นะ อย่าไปไล่ short นะ ผมว่าหลุดปิ่มๆปุ๊บเดี๋ยวมันเอาดีดกลับ เออถ้าสำหรับผมนะ เดี๋ยวมันเอาดีดกลับ เอาแบบหลุดแบบเขาเรียกตบแบบให้หลุดให้หลุดแบบให้บูบบูบนะครับ ไม่มีแว่นยังมองเห็นชัดเหรอ ไม่เห็นดิเนี่ยมองไม่ได้ใส่แว่นมองจ้องจาคอมอย่างนี้เลยจริง เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปตัดแว่นใหม่แล้วล่ะ แว่นแม่งอันละสามหมื่นนะครับเฮียนะครับยี่ห้อ ไอ ซี Berlin นะครับ โอ้โห แม่งใช้ยังเพิ่งสองปีเองมั้งเสียดายมากนะครับ โอ้โห ไม่รู้มันหายไปไหนมองเฮียไม่เห็นขับรถจะไปกินข้าวไม่ไม่ได้ไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ทีละอย่างนะ สวัสดีครับปอเปี๊ยะสวัสดีทุกคนนะครับ คือ หญิงลองกดโปรโมทโพสต์นี้ได้ไหมว่ามันกดได้หรือเปล่า เพราะว่า ไอ ดี ของผมโดนโดนล็อกนะครับ คือถ้าเป็น Facebook ผมอะ Facebook ส่วนตัวมันโดนเขาเรียกโดนแบนครับ <laughs> เพจนี้คือเพจโดนแบนเป็นโดนแบนด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนผมเป็นแอดมินถูกไหม นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยโปรโมทอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ไลฟ์เท่าที่เห็นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย นะครับ การที่มันหลุดลงมาตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่าหลุด เก้าหมื่นสามพัน เนี่ยคลื่นสี่กับคลื่นหนึ่งเนี่ยนะครับ ห้ามเหลื่อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ลงไปเนี่ย บอกเลยว่าอาจจะเห็นประมาณเจ็ดใกล้ๆเจ็ดหมื่นนะ ถ้ามันหลุดนะ นะครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะหลุดช่วงสามทุ่มเนี่ย ตลาดเปิด ตลาดอเมริกาเปิดสามทุ่มสองทุ่มครึ่งเนี่ย มันอาจจะหลุดไปแล้วดีดกลับ ไม่ต้องไปไล่ follow มันหรอก รอบแรกเนี่ยส่วนมากมันน่าจะดีดกลับนะครับ คือลงมารอบแรกเนี่ยมันน่าจะดีดกลับนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะ ถ้ามันดีดกลับรอบแรกแล้วดีดไม่ไกลเนี่ย อันนี้ต้องเตรียมสังคายนาแล้ว เพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยลงมาอาจจะไม่รอด นะครับ ส่วนมากจะลงมารอบแรกเห็นไหมฟึบแล้วดีดกลับนะครับ ฟึบแล้วดีดกลับนะครับ วันนี้ก็ลุ้นให้มันดีดกลับแถวประมาณ เก้าหมื่นสามพัน นั่นแหละนะครับ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย เก้าหมื่นสามพัน มันอาจจะหลุดปิ้นๆไปตอนสองทุ่มครึ่งสามทุ่มอ่ะ เราค่อยกลับ เราค่อยมาดูว่ามันหลุดหลุดขาดไหม ถ้าไม่ขาดก็เอาคืน ถ้าไม่หลุด ถ้าหลุดไม่ขาดก็เล่นเด้งได้สักรอบหนึ่ง แต่ถ้าหลุดขาดก็กุศลาธรรมมานะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ ชิบหายแน่นอนนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก แต่ว่าเอาเป็นว่าอย่าไป follow short ตรงใกล้ๆ เก้าหมื่นสามพัน แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวผมว่าน่าจะมีดีดให้สักรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าดีดไกลไม่ไกลผมไม่รู้นะ นะครับ แล้วก็ week มันลงมาถึงข้างล่างแล้วเนี่ย Sto มันก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ week เนี้ย Sto อาจจะลงไม่ถึงแต่พอเปิด week ตอนวันจันทร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะดีดกลับนะครับ ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยนะ ตรงนี้ผมอาจจะอยู่แป๊บเดียวนะ เพราะว่าสักสิบยี่สิบนาทีมองแล้วไม่เห็นเราปวดตาตามันไหลนะครับ แล้วก็ ส่วนภาพของทองคำเนี่ยนะครับ คือถ้าเอาพวกนี้นะ ถ้าเหรียญคริปโตให้ดู ยู เอส ร้อยเลยคืนนี้จะดีดไม่ดีดนะครับ ถ้า ยู เอส ร้อยเนี่ยคืนนี้หลุดประมาณสองสี่สี่ลงมาเนี่ย ตั้งแต่ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองสี่สี่ เนี่ยเป็นแนวรับเขานะครับ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยนะครับ เปิดมาหัวค่ำเนี่ยหลุด สองสี่สี่ ก่อนเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้บิตคริปโตน่าจะบิตคอยน่าจะโดนเทด้วย คริปโตกับเคยเปิดค่า correlation ให้ดูกันเนาะ correlation นั่นคือค่าความเกี่ยวโยงกันระหว่าง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สินค้าสองประเภทนะครับ correlation ระหว่าง NASDAQ ร้อย ยู เอส ร้อย กับ คริปโตเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะที่เขาวิจัยฝรั่งวิจัยมานะนะครับก็ลองไปตามดูหาดูแล้วกัน นะก็คืนนี้ก็ดูนะครับคืนนี้ถ้าเปิดมาสองทุ่มครึ่งสามทุ่มตอนนี้อเมริกามันจะเปิดประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วมันจะเลทไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนั่นแหละ นะครับถ้าเปิดมาหลุด สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ก็แปลว่าเดี๋ยวคริปโตคงเทลงไปแถว เก้าหมื่นสามพัน หมายถึงว่าบิตคอยน์คงเทไป เก้าหมื่นสามพัน เหรียญอื่นๆก็คงโดนเทไปด้วยนะครับเมื่อคืนเนี่ยก็คงโดนเทไปด้วยนะ นะครับก็ลองพิจารณาดูนะ อันนี้ก็คือลงมาถึงอันในส่วนอันเนี้ยถ้าเป็น Ethereum เราจะเห็นว่ามันก็ลงมาถึงแนวรับละ สามพันหนึ่งร้อยห้า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สามพันสองร้อย ลงมาถึงก่อน Bitcoin อีกนะครับคือถ้า Bitcoin ลงพวกเหรียญพวกนี้ก็คงลงหมดต้องบอกอย่างนั้นนะครับอืม ถ้าบ้านผมผองหายจะบนหลวงพ่อเคลือบด้วยเหล้าขาวเผื่อเป็นอีกทางเลือกครับเดี๋ยวไปจัดนะครับ เมื่อเช้าแม่บนอะไรให้ไม่รู้จุดบุหรี่ไปจุดธูปไปตัวนึงจุดธูปไปดอกนึงนะครับนี่ยังไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองไปบนดูเดี๋ยวนี่เสร็จก่อนนะครับส่วนทองคำเนี่ยนะครับก็อย่างที่โพสต์ไปนะเมื่อตอนเย็นก็คือ เวลาหลุดอ่ะมันหลุดทีละแนวรับนะครับเวลาเราเทรดเนี่ยเราใช้ multiple time frame trade นะครับ multiple time frame ก็คือ หนึ่งชั่วโมง สิบห้านาที นะครับ แล้วก็พวกตรงนี้เป็น ไม่ใช่เดี๋ยวต้องสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเหี้ยมองแล้วไม่เห็นเลยสัตว์กี่นาทีวะเนี่ยสิบห้า นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่า ตรงเนี้ยนะครับเอ่อที่บริเวณที่มันหลุดเนี่ย นะครับคือประมาณตรงเนี้ยนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ที่โพสต์ไว้ พอหลุดปุ๊บเนี่ยแถว สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะเห็นว่ามันลูดเลยนะครับลูดทีเดียวเลยปู๊ปุ๊บลงมาเลยนะครับกราฟรายชั่วโมงเนี่ยหลุดทีแบบหกโมงกว่าแล้วก็ลูดลงมาทีเดียวเลยถามว่าตอนนี้อยู่ตรงแนวรับไหนนะ